แน่นอนค่ะท่านผู้ชมค่ะ พบกับพวกเขาค่ะ ทีมโคตรแซ่บ
บุรีคนออกแล้วล้มทั้งก็เลยหาย เสียดายเด้อความรัก อยากสูดเอาคืนใด หายไปเลื่อนไปจอย ไปวอยวอยบ่ได้กิน เปรียบคือความรักสิ้น บ่ขึ้นโค้งดอกไว้หลัง นั่งสูบแล้วสูบเหล้าอย่าม้วนเก่าเกือบจำมือ สั่งมาคือความรักเปรียบใส่ยามวนตัน เมื่อเจอปัญหา หมดปัญญานั่งอุราวันไหว พระยุงหัวใจอันที่สมเหลือที่ หมดหวังนั่งดูบุหรี่เหมือนคนไม่มีดวงกระจิตกระใจ คือคนมันเหลือเพียงร่าง คือคนมันเหลือเพียงร่างใจละล้างคิดทอดก็หมดผู้ริหมดคนเหลือคนนิดน้อย แต่ก่อยนั่งประวงนั่งลงลงนอคนคิดหวังเหลือความหลังเตือนใจเอาไว้มาคือควันไฟที่ทางแล้ว พรุ่งนี้แล้วเจ้าสิเข้าแต่งงาน ใจอายเหมือนถูกประหารนอนทรมานน้ำตาเปียกหมอน ร้อยเปอร์เซ็นต์อายนี้อกหักแน่นอนเพราะคนที่จะลั่นกลอนห้องหอนอนไม่ใช่ตัวเรา พรุ่งนี้เราต้องกลายเป็นผู้แพ้ หากจริงแต่โดนลอยแพ้เจ็บปวดดวงแดเพราะเจ้าหนงเยา พรุ่งนี้แล้วแฟนเราต้องเป็นของเขา คำเชิญว่าที่เจ้าสาวบอกให้เรานี่ไปช่วยงาน ช่วยงานเขาให้ช่วยงานล้มวัว เป็นคนทุบหัว ล้มงัวลาบก้อยวันงาน คาดไม่ถึง น้องเชิญเป็นมือสังหารฝืนใจต้องไปวันงาน วันงานน้องเอาบุญแอว พรุ่งนี้แล้วเจ้าสิเข้าพักวัน ส่วนอายเป็นมือสังหารเชือดวัวเลี้ยงงานเสียงลั่นโฮแซว ช่วยงานกินดองให้น้องคบคันทุกแนว ตำแหน่งอ้ายคนหางแถวก็เป็นเกียรติแล้วคือมือสังหาร พรุ่งนี้แล้วเจ้าสิเข้าภาควัน ส่วนอ้ายเป็นมือสังหารเชือดงัวเลี้ยงงานเสียงลั่นโฮแซว ช่วยงานกินดองให้น้องคบคันทุกแนว ตำแหน่งอ้ายคนหางแถวก็เป็นเกียรติแล้ว คือมือสังหาร
จบไปแล้วนะคะสำหรับโชว์ที่สองนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับพวกเขานะคะ มาในธีมพอสาธิตท้องจันทร์เนาะค่ะเนาะ หมอลำในตำนานอีกคนหนึ่งเนาะแต่ว่า บอกก่อนเลยนะคะว่าเมื่อกี้สังเกตเห็น มันจะมีอยู่สองคนนะคือพอสาธิตท้องจันทร์ตอนจนจนนู้นพิธีกรยังแยกบ่ออกนะคะ
ไพครับไพเบิ่งดู
นี่แม่ค่ะนี่แม่
แม่นบ่เนี่ย
หนูบ่แน่ใจเด้อค่ะว่าคนไหนคือพอสาธิต เอาแมนบ่แมนค่ะ โอ้ <laughs> จากจากแมนบ่แมนเดี๋ยวให้ผู้ชมทางบ้านและก็คณะกรรมการตัดสินเอานะคะ ว่าแมนหรือบ่แมนนะคะ เดี๋ยวเขาชิมาเว้ากับเฮียหน่อยแล้ว <laughs> นะคะ กับบอสโนตนะคะ ว่ามีการเตรียมตัวจังไดแน่สำหรับโชว์นี้นะคะ ส่วนตัวบอกเลยนะคะว่าเกินความคาดหมายนะคะสำหรับลูกทีมแล้วก็ บอสทั้งสองท่านนะคะ เป็นไงนะคะ
ก็ รู้สึก ก่อนอื่นนะครับ ก็รู้สึกภูมิใจที่ได้ทำโปรเจกต์นี้ร่วมกับอีสานนครศิลป์นะครับ คือผมก็เป็นแดนเซอร์คนหนึ่งในวง ก็ ดีใจทุกครั้งที่เฮียเชิญให้มาทำมาร่วมโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์นะครับ ส่วนโปรเจกต์นี้ ยากนิดนึงเพราะว่า มันชนกับการซ้อมใหญ่ของคอนเสิร์ตเรา เวลาซ้อมเราน้อย แล้วทุกคนก็ทุกทีม พร้อมที่จะเอาชนะมาก บอกได้เลยว่าทั้งสามทีมพร้อมที่จะเอาชนะมาก กว่าที่จะมาเห็นเป็นผลงานให้ทุกท่านเห็นอย่างนี้นะครับ เราเปลี่ยนมาแล้วกว่าสิบสคริปต์กว่าจะออกมาเป็นแบบนี้ให้ทุกท่านเห็นจนเคาะกันแล้วว่าแบบนี้ดีที่สุด ก็ฝากทุกท่านนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับ ช่วยโหวตนะครับ เป็นคะแนนให้กับพวกเรานะครับ สิบ บาทคือหนึ่งโหวตนะครับ ช่วยกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะรักโคตรแซบโหวตให้กับโคตรแซบนะคะ ตามเลขที่บัญชีด้านล่างที่ทุกท่านเห็นในตอนนี้ได้เลยค่ะ บอกว่าที่ปัญหาอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ทุกปัญหามีทางออกนะคะ ถ้าหาทางออกบ่ได้ก็ออกทางเขานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าที่ไปฟังกับ commentator ทั้ง สามท่านนะคะ ว่ารู้สึกจังใดแน่กับโชว์นี้ เกินความคาดหมายหมด คอยนี่เห็นเขาขยุบขยิบปากตั้งแต่เกินโชว์แล้วค่ะ ตั้งแต่พอสาธิตลงมาแล้วค่ะ ขอส่งมอบหน้าที่นี้ให้กับพี่บอลวิทยาและพี่โกโก้นะคะ
ครับพี่โก้ก็จบไปแล้วนะครับกับทีมโคตรแซบนะครับแต่ละทีมนะครับก็ไม่มีใครยอมแพ้ใครเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะพี่บอล
แต่ว่าเราพูดกันเองมันไม่เราต้องมาถาม
commentator ของเรา
commentator ดีกว่าเริ่มจากใครดีครับพี่โก้
ใช่ค่ะพี่บอล ท่านแรกนะคะ พี่โด่งคะพี่โด่งชมโชว์เมื่อกี้พี่โด่งชอบหรือไม่ชอบตรงไหนบ้างคะพี่
ครับผม สวัสดียายหันครับ
เฮียหน่อยครับเฮียหน่อย
พี่โด่งช่วยหยุดก่อน
โอ้เฮียหน่อยเฮียหน่อยโอ้เฮีย
เฮียเฮียหน่อยครับเฮียหน่อย
บอในคอมเมนต์เขาว่าอันแม่นเฮียหน่อยเฮียยายหันน่ะนะ
ช่วยหยุดก่อนครับ
สวัสดีเฮียหน่อย สวัสดีบอโนตนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่โด่งครับ
สวัสดีพอสาธิตครับ มาคือแท้เท่า ครับผมอ่าสำหรับโชว์เมื่อกี้นะครับผมถามว่าเป็นไอเดียที่ที่ดีไหมดีมากครับผมชอบชอบ blocking อ่าเพลงโชว์ตั้งแต่สมัยปี สองพันแปด เนาะเมื่อกี้ครับผมแล้วก็การเต้นการ move เข้า move ออกดีครับผมแล้วก็อ่าพอเปลี่ยนมาเป็นเพลงซาปุ๊บนะครับ โอ้ออกมาตกใจเว้ย แล้วก็มักอีกหมองนึงครับหมองนึงอ่าอีหยังเกาะผู้ใดมากินเหล่าอยู่หันถือ เอ็ม ร้อยห้าสิบนะครับเฮ็ดดีอยู่เออดีดีดีครับ ชอบการ movement เข้า movement ออก แล้วก็ blocking ของนักแสดงทุก ๆ ตัวเลยนะครับผมยิ้มแย้มแจ่มใสเวลาแสดงก็สื่อออกมาได้ดีครับผมพัฒนาต่อไปครับ
ขอบคุณค่ะพี่โด่ง
ครับเรามาฟังอีก commentator อีกหนึ่งท่านนะครับคือบอสเราเองครับพระเอกเจมส์ยอดไผ่ครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
อันดับแรกที่ผมรู้สึกนะครับ ผมมานาเสียเอาเฮียหน่อยไปเป็นสาธิตครับตอนนี้ <laughs> อ่ะนะครับเอาในเรื่องของที่ตามคอนเซปต์เราก่อนนะครับในส่วนของผมก็คือที่เราบอกว่าเป็นการก๊อปปี้โชว์นะครับเป็นดันดาร่านะครับอันดับแรกก็คือชมนักร้องนะครับอันนี้คืออีหลีขังครับขังคือทั้งการออกปาก
ค่ะ
ตรงตรงการร้องที่เราตัด sound ตัดอะไรมานะครับในส่วนของแล้วก็พี่ๆโชว์คือดีมากเลยนะครับคือได้เห็นการแสดงของพี่ๆแดนเซอร์ไปอีกหลังจากที่คือจังหวะเฮาวาน่ะละไอ้คือเบิ่งเพิ่นเต้นซื่อๆบัดนี้เขามาเห็นเพิ่นเล่นละครเป็นจังซี่ดีคือเริ่มตัดสินเริ่มยากแล้วแหม่ว่าวงแรกกำลังดีขึ้นเรื่อยๆกับวงนี้กำลังดีขึ้นไปอีกเรื่อยๆบัดนี้นะครับขอบคุณมากๆขอบคุณที่คิดโชว์ดีๆมาให้เราดูครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เจมส์ค่ะ และคอมเมนต์ท่านต่อไป commentator ท่านต่อไปนะคะ พี่เจมส์บอลเป็นยังไงบ้างคะกับโชว์นี้ พี่รู้สึกว่าพี่จะหัวเราะบ่อยมากเลยกับโชว์นี้
เดี๋ยว ผู้ใดก็พ่อสาธิตบางหันสองคนแม่นบ่
ผู้เดียว
ผู้ใด เอาคือว่าสองคนพิธีกรบางหันเนี่ย
เอา
แยกออกบ่เหนียว
แยกออกบ่คะนี่แยกออกบ่
เจ้าเจ้าลองถอดแว่นพ่อสาธิตเอามาใส่ให้เฮียหน่อยเบิ่งดู เร็วๆตอนนี้เลยเนี่ย
เอาสวัสดีครับพ่อนิด
เจ้ากับผ้าคอยเฮ็ดไปทั่วเนาะบัดนี้เนาะ ค่ะ
ขอ อ่าพ่อสาธิตครับได้ลองสองเพลงแล้วเสียงเป็นจังไดแน่นอนขอฟังเสียงสดๆได้บ่ครับ
เบาเบาจังหน่อยเนี่ยพ่อ
เบาเบาจักหน่อยเนี่ยพอทักทาย แฟนเพจเพิ่นเนี่ยครับ
สวัสดีครับ กั้งครับ
เอา
เอา
เอาพ่อคือเสียง
ตอนนั่งหน่อย
จะปกติเลยบ่
เบาอีกกันนะพ่อ
เสียงแหบครับ เสียงบ่ดีครับ
โอ้ย
โอ้เงียบบ่ได้
ไปเอาขวดเอ็มร้อยห้าสิบมาให้เรากินเด้อเสียงมาจังลองกว่านี้
พ่อก็บอกดีๆเนี่ยที่ละเนาะ
ครับ
สาธิตว่าหลายแถววงนี่ไหม
ขอขอชื่นชมพล็อตเรื่องนะครับเริ่มตั้งแต่ ตอนเปิดตัวออกมานะครับรู้สึกว่าดนตรีดนตรีเล้าโลมแล้วก็ทำให้เราดึงดูดให้เราแบบมองไปได้แล้วก็อยากบอกเฮียหน่อยกับบอดโนดว่าขอคนแบบนี้ได้บ่ครับตอนเปิดวงไง <laughs> ขอคนนี้ทุกคนได้ไหมครับตอนนี้
พี่เจมส์บอลคะเอาออกมาหมดแล้วนะคะนี่
หมดโกดังแล้วครับตอนนี้
<laughs> หมดโกดังแล้วเหรอ บอลบอสโนตเฮียหน่อยนะครับขอขนแบบนี้เลยนะครับเปิดวงถ้าไซเบิร์ดทุกคนนี่คือสีอลังการนะครับผมวอนด้วยนะครับแล้วก็เชื่อมต่อมาเป็น The Musical แม่นว่าครับเป็นเป็นเพลงแบบว่า
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ประกอบละครรู้สึกว่าพล็อตเรื่องอะดีมาก เจ้าบ่าวเจ้าสาวปึ๊บปั๊บมุบปั๊บแต่ว่านักร้องพอสาธิตบ่เด่น
เพราะ
เพราะว่าบางเทื่อบางบางเทื่อแบบว่านักนักแสดงอยู่พ่อสาธิตอยู่ใกล้เกินไปแล้วนักแสดงแล่นตัดใส่ตัดขวาไม่รู้ว่าคนดูจะโฟกัสตรงไหนก่อนบางคนนี่เวลาพ่อพ่อแม่แม่มาเบิ่งนี่ หนึ่งแหละต้องดูองค์รวม
ครับ
นักร้องผียางมาผีเล็กกระไดยางมาอีกสีกหนึ่งเลยกระไดจังซี่ไหมครับมันเป็นการส่งส่งอารมณ์ไปไป ไปหาตัวแสดงสิไหมครับกะแต่ว่ารู้สึกว่าดีมากๆสำหรับเวลาแค่นี้แล้วก็ทำออกมาได้ขนาดนี้รู้สึกว่า ดีใจแทนเฮียหน่อยกับบอสโนทีเพื่อนเป็นคนคิดคนรายการนี้ขึ้นมาให้พี่ๆแดนเซอร์ได้แสดงความสามารถครับ
ขอบคุณครับพี่เจมส์บอล
ใช่ครับพี่โก้ก็ผ่านไปแล้วเนาะก็ฝากผู้ชมทางบ้านนะครับ
ใช่ค่ะ
รักทีมไหนชอบทีมไหนนะครับร่วมกันโหวตได้เลยนะครับสิบบาทเท่ากับหนึ่งคะแนนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ
ชอบทีมไหน
น้องๆ
ใช่ค่ะ
ที่ทำโชว์ให้เราได้ดูเนาะ
ใช่ค่ะ วิธีการโหวตก็คือจะมีอยู่ด้านล่างหน้าจอนะคะ
ใช่ครับ
โหวตได้เลยค่ะชอบชอบทีมไหนโหวตได้เลยค่ะ เอาละค่ะ
ก็ส่งต่อให้กับ
ส่งต่อให้กับ
น้องบอลลี่ได้เลยครับ
บอลลี่ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ถือว่าเต็มที่แล้วก็โอเคมากๆเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องคะเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวให้ เมนเทอร์และก็ลูกทีมลงไปพักผ่อนก่อนนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ แทนเมนเทอร์และก็ลูกทีมนะคะ